สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Go Go Muffin นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle Adventure นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเปิดทดสอบอยู่บน store ไต้หวันนะ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะครับ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android แต่ว่าภาษาเนี่ยจะเป็นภาษาจีนนะครับ แต่ลองเล่นดูแล้วเนี่ยภาพเกมถือว่าค่อนข้างสวย แล้วก็ระบบค่อนข้างน่าสนใจนะ เล่นแล้วสนุกดีนะครับ ภายในตัวเกมเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 คลาสด้วยกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Warrior นะครับ แล้วก็มีสายต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Assassin มี Archer นะครับ Servant แล้วก็ Scholar นะครับ ก็ตอนที่เราเข้ามาเล่นตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เราทำการเลือกสายอยู่นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้นะ ในส่วนของการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมจะมีแบบเพื่อนเข้ามาร่วมต่อสู้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะสามารถทำการแบบว่าเปิดปาร์ตี้นะ ชวนเพื่อนนะครับเข้ามาทำการแบบว่าช่วยกันต่อสู้ในด่านนั้นๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะผ่านด่านต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยปาร์ตี้จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยกดเข้ามาเห็นไหมมันจะมีปาร์ตี้อยู่นะครับ เราสามารถที่จะเอาเพื่อนออกหรือว่าเข้าก็ได้นะครับ มันจะมีการชวนปาร์ตี้เข้ามานะครับอันนี้จะเป็นตัวละครที่ผมเลือกไว้นะครับก็จะเป็นสายเวทนะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนต่อมาเนี่ยเวลาที่เราต่อสู้ผ่านด่านไปแล้วนะครับ มันจะมีแบบว่าให้เรามาด่านต่อไปใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบว่าเก็บเปอร์เซ็นต์นะครับให้มันครบ100พอมันครบ 100% เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะกดตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือให้เราต่อสู้กับบอสนะครับเนี่ยกดไป มันจะพาเราเข้ามาต่อสู้กับบอสนะครับพอเราสู้กับบอสผ่านแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการผ่านด่านต่อไปนะครับ อย่างเช่นณตอนนี้ผมจะอยู่ที่ด่าน 1-4 ใช่ปะ เดี๋ยวผมสู้กับบอสเสร็จนะครับ แล้วก็จะผ่านไปด่านที่มันสูงขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับให้มันลองสู้กับบอสก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็น skill เห็นไหมมันจะมี skill ให้เราใช้อยู่นะครับ ซึ่งตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยมันจะยังใช้ skill auto ไม่ได้นะครับเราก็ต้องมากดตรงนี้นะครับผมเนี่ยมันจะมี auto อยู่นะครับ เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะให้เราใช้ skill auto ได้นั่นเองนะครับนี่นะเห็นไหมมันก็สู้ไปเรื่อยๆครับ มุมกล้องหมุนได้นะเนี่ยทุกคนหมุนได้ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเห็นไหมผ่านด่านเสร็จปุ๊บเนี่ย level up ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ของมาด้วยนะครับ แล้วเราก็จะไปด่านต่อๆไปนะครับเนี่ยกดตรงนี้ครับปั๊บไปด่าน 1-5 ต่อนะครับเห็นไหมมันก็จะข้ามไปต่อแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง สังเกตนะครับว่านะตอนนี้เนี่ยเมนูต่างๆ มันเริ่มเพิ่มมานะครับเนี่ยมีอันนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ลองกดเข้าดูนะ ผมอ่านไม่ออกนะครับว่ามันคืออะไร มันจะมีแนะนำอยู่ครับ อันนี้น่าจะเป็นกิลนะครับนี่ไง ชัดเจนครับเป็นกิลแน่นอนครับ สามารถที่จะเข้าไปอยู่กับใครก็ได้นะครับ หรือว่าจะสร้างกิลเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคกิลเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับนี่เห็นไหมพอเราผ่านมาด่านต่อๆไปเนี่ยนะครับ มันก็จะมีแบบตรงนี้ครับ ให้เราเก็บเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ ค่อยๆจัดการกับ monster เก็บเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ จัดการกับ monster เนี่ยมันก็จะมีของ drop เรื่อยๆด้วยนะได้ EXP มาด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม 25% แล้วนะครับ ทีนี้ของที่มัน drop มาใช่ปะเราก็สามารถกดเข้ามาดูที่ตรงกระเป๋าได้ครับตรงนี้ นี่ในกระเป๋าเราก็เลือกดูได้ครับว่าเรามีของอะไรดีๆไหมนะครับถ้าเกิดของไหนที่มันเป็นของดีๆเนี่ยเราสามารถที่จะกดตรงนี้ครับเนี่ยดูได้เห็นป่ะมันจะขึ้นสีแดงๆบอกว่าอันนี้เนี่ยดีกว่าอันเดิมนะประมาณนั้นนะครับลองกดดูนะนี่ครับเห็นไหม ความสามารถมัน210นะครับป้องกัน9นะครับแล้วก็เอานี้ดิใส่เข้าไปเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้ก็ดีกว่าแน่นอนครับนี่เห็นไหมมันมีแจ้งเตือนอยู่นะครับเดี๋ยวกดมาก่อนอ่ะใส่ไปปั๊บโอ้โหนี่ครับ บวกขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีช่องให้เราตีบวกด้วยนะครับซึ่งมันไม่ใช่การตีบวกอุปกรณ์นะแต่ว่าจะเป็นการตีบวกช่องนะครับนี่เห็นไหมอันนี้ผมยังไม่ได้ตีบวกใช่ไหมผมก็กดไปนะครับแล้วก็ทำการตีบวกการตีบวกเราจะใช้เงินด้านบนครับก็ได้จากการแบบว่าเก็บเลเวลผ่านด่านไปนี่แหละก็กดตีบวกได้เลยนี่ครับบวก10ไปก่อนนะ โอเคเรียบร้อยครับอุ๊ยไม่มีหินอันนี้ว่ะบวก10ไม่ได้นะครับเราต้องมีหินด้วยนะ นะครับก็ได้จากการผ่านด่านนั่นแหละครับต่อสู้กับบอสอะไรอย่างนี้ โอเคครับมาอันนี้ด้วยบวก9ไปครับ โอเคเรียบร้อยนะครับแค่นี้แหละบวกช่องเข้าไปอันนี้น่าจะได้มั้งนี่ไงแล้วก็บวกเพิ่มเติมอีกครับเราต้องมีหินนะแล้วก็จะบวกเพิ่มเติมไปกว่านี้ โอเคเรียบร้อยครับก็จะเป็นการตีบวกแล้วเนาะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดของต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราอยากจะทำการย่อยมันนะครับแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้แล้วก็มาทำการเลือกได้ว่าเราจะย่อยอันไหนอ่ะกดติ๊กไปย่อยให้หมด ปั๊บนี่ครับจะได้เป็นอันนี้มานั่นเองนะครับผมโอเค อุ๊ยได้ของมาใหม่จัดไปครับใส่ไปต่อนี่ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ มันจะค่อยๆ drop มาเนาะส่วนต่อมาเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นตัว skill นะ skill แล้วก็สามารถอัพได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ผมอัพตันอยู่นะครับก็ต้องรอให้มันแบบว่าปลดล็อกก่อนนะครับต้องตัวละครเลเวล15นะครับถึงจะสามารถปลดล็อกในส่วนของตัว skill ได้เนาะนะครับก็รอต่อไปส่วนเมนูต่อมาเนี่ยอันนี้นะครับมันจะปลดล็อกตอนเลเวล30ซึ่งอีกนานนะครับอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะเล่นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องให้ใส่ skill เพิ่มเติมนะแต่ว่าผมยังไม่มี skill มานะครับโอเคกดกลับมานะฮะสู้กับบอสได้แล้วจัดอีกสักหน่อยละกันบอสด่านนี้จัดไปครับเพื่อน เดี๋ยวมันจะมีพวกกาชาอะไรเงี้ยให้เราไปสุ่มด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเคจัดไปก่อนฮะอันนี้ด้านบน มากดรับของรางวัลก่อนละกันนี่กดรับไปเลยเพื่อน เอาละครับรับของรางวัลไปเรียบร้อยครับมันจะมีของมาให้เรารับเนาะอย่าลืมมากดรับด้วยนะครับตรงนี้โอเคสู้กับบอสอุ้ยตัวเราก็ใกล้ตายเหมือนกันว่าบอสก็เอาเรื่องอันเนี้ยด่านเนี้ยผมน่าจะสู้ไม่ผ่านครับนี่ไงสู้กับบอสไม่ผ่านครับเพราะว่าเลือดผมไม่มีมันก็จะแบบอยู่ด่านนี้ด่านเดิมนะครับก็ต้องสู้กับเนี่ยพวกนี้ไปต่อนะครับจนกว่าเราจะแบบมีความสามารถที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไปต่อสู้กับบอสต่อเดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นกันต่อแล้วกันนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะนี่ครับกดเข้ามาเห็นไหมมันจะมีเมนูหลายๆส่วนครับเพิ่มเติมเข้ามาครับเรามาดูตรงนี้ก่อนนะฮะนี่ครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของกาชาครับเขาจะให้เรามาทำการสุ่มกาชาเพิ่มเติมผมมีหลายใบใช่ป่ะผมสุ่มเลย นี่ครับมาแล้วครับ อึ๊บ ภาพสวยภาพสวยครับกราฟิกสวยเลยแต่ว่ามุมมองมันจะเป็นแนวตั้งนะฮะ อุ๊ยมีสีม่วงมาด้วย ป๊าบเพื่อนโอ้โห skill นี่ไงที่เราจะมาสุ่มหา skill ใช่ไหมนี่ skill สีม่วง2อันเลยนะครับเรียบร้อยฮะก็สุ่มให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับอันหน้านี้เป็นหน้าในส่วนของการสุ่ม skill เนาะส่วนต่อมาครับมาลองดูครับอันนี้เป็นซองจดหมายมันจะมีของมาแจกเราครับตัวเกมจะมีแจกเห็นไหมแล้วก็กดรับไปครับ ปั๊บตรงนี้ไงของแจกนะครับได้เงินมาด้วยนะแล้วก็ต่อมาครับอันนี้ครับจะเป็นในส่วนของ ตัวแบบ costume ต่างๆครับแต่ว่าจะต้องใช้เจ้านี้นะซึ่งได้จากอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยมี costume ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวแล้วก็ส่วนต่อมาอันนี้ ได้เหมือนกันนะครับนี่ทรงผมอุ๊ยผมต้องถอดอันนี้ออกก่อนเราถึงจะเห็นทรงผมนะนี่ครับทรงผม มีหลายทรงเหลือเกินนะฮะ เป็นไงครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆครับนี่ชุด นี่ เข้าท่าอยู่นะเกมนี้นะครับแล้วก็พวกอาวุธต่างๆครับเราจะแบบให้มันเป็นอาวุธแบบไหนนะครับก็ลองมาดูแล้วกันนะครับผมอุ๊ยอันอื่นๆมีด้วยว่ะอ๋อก็เลือกแค่เป็นช่องอาวุธช่องอะไรเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรแบบมากมายนะครับส่วนต่อมาตรงนี้อันนี้ผมยังไม่ได้เคยมาดูนะครับระบบใหม่เปิดเข้ามาอุ๊ยอันนี้กดรับได้ ปั๊บ มันจะเป็นระบบบ้านหรือระบบอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับเรากดเข้ามาซื้ออ๋อน่าจะเป็นการซื้อของหรือเปล่าเนี่ยใช้เงินในการซื้อของนี่ครับตามนี้นะแล้วก็หมั่นแวะเข้ามาดูครับเนี่ยใช้แต้มตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้เงินในการเข้ามาซื้อด้วยนะครับมี refresh ได้ด้วยนะ นะโอเคถ้าเกิดมันเป็นของดีๆที่เรามาเจอก็จัดไปได้เลยครับผมไม่ต้องรอนี้เนี่ย 40K ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะเห็นเป็นการ์ดนะครับอ๋อจำได้แล้วไอ้นี่แหละครับที่มันจะเอาไว้ให้เราแบบว่าทำการ up skill นะครับเนี่ยเห็นป่ะ มันมีขึ้นมาแล้วนะครับผม up skill ได้กด up ไปนี่ไง up ไปเลยครับแล้วก็ มี skill ใหม่มาใช่ป่ะใส่ไปดิครับเพื่อน หรือว่าเราอยากจะเลือก skill ใหม่ skill อื่นๆก็ลองดูนะครับโอเคอันนี้ skill นี้ครับ มันจะเป็น skill ไฟนี่อันนี้จัดไปครับเพื่อนผสมหมอนี่ครับโอเคสวยงามครับเพิ่มความสามารถเข้ามาสวยงามครับแล้วก็นี่ครับเห็นไหมเราได้ skill มาเพิ่มเติมแล้วก็กด up ไปได้นี่ไงมันจะเอามาไว้ใช้ up skill ครับตัวการ์ดตัวนี้ นี่ครับผมแล้วก็ up ไปเลย มันได้เพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราไง นี่ปลดล็อกไปครับ มันเป็นเศษ skill นี่นาครับก็เอามาปลดล็อกเพิ่มเติมนะครับ up level ได้ สวยงามครับผมแจ่มแมวมากฮะแล้วก็ได้ของมาใหม่ใส่ไปครับนี่ โอเคอันนี้ดีกว่าป่ะดีกว่านะครับก็ใส่ไปเลยนี่ครับผมนะก็ประมาณนี้แหละคร่าวๆในส่วนของเกมนี้นะครับเมนูอื่นๆเนี่ยก็น่าจะยังมีอีกนะครับแต่ว่าไม่ได้มีเยอะแล้วนะครับเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ครับก็มากดรับของรางวัลเหมือนกันเมนูอื่นๆที่ยังมีอีกนะครับก็ตรงนี้เนี่ยนะครับกดเข้ามาดูนะครับก็จะเป็นอีเวนต์ต่างๆครับเขาจะมีให้เรามารับของรางวัลด้วยอย่าลืมมาดูนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทำการสุ่ม costume ละมั้งผมมีอยู่1ใบใช่ป่ะผมลองดูนะ ถ้าเกิดซื้อตรงนี้ไม่ได้ว่ะต้องตรงนี้ครับลองสุ่มดูแล้วกันมีอยู่1ใบ ปั๊บได้อะไรฮะโอ้ได้เป็นชุดได้เป็นอะไรก็ไม่เอาเนาะดันได้อันนี้เฉยเลยนะครับโอเคนะครับก็เป็น costume นะถ้าเกิดว่าใครมีเยอะก็มาลองใส่ดูได้นะครับส่วนอื่นก็เนี่ยครับมีของขายเป็น part ต่างๆนะครับผมเนาะเดี๋ยวอันเนี้ยตีบวกเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกนะครับเดี๋ยวมีอื่นๆอีกที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกนะต้องผ่านด่านตามที่ตัวเกมกำหนดไปก่อนนะครับผมยังไงก็คลิปนี้เนี่ยผมจะเอามาฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ครับไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับ